ถนนคนเดินสันกำแพง กุ๊บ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  ครับวันนี้เราก็จะไป ถนนคนเดินสันกำแพงกันนะครับแต่วันนี้เราทีมงาน มีนี่ครับ สองคน ครับ ทีมงานอีกคนนะครับเรา หนีกลับบ้านนะครับแล้วก็มีนี่เด็กติดเบาะนะครับเด็กติดเบาะไปด้วย
ใครนะครับ
เด็กติดเบาะครับ
ทำไมต้องติดเบาะนะครับ
อ๋อเกาะเบาะไงครับเกาะเบาะพี่พี่พี่ไปด้วย <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่ถนนคนเดินครับขอตัวเดินทางก่อน
ก็ติดเขิกนะครับติดเขิก
กอดแน่นๆนะน้อง ไปแล้ว โอ้โห ดูนะครับท้องฟ้าข้างบนนะครับเริ่มจะมืดแล้วนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็หนาวมากเลยครับ นี่ครับมีที่ฝากรถด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าสองคนข้างหน้าของเราเนี่ยโอ้โหเจอแล้วครับคนนี้
จอดรถก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าถนนคนเดินสันกำแพงแล้ว เป็นไงบ้างครับคนลำพูน
หนาวครับผมยังไม่เคยมานะครับ
<laughs> ครับ เราก็ต่อคิว ลงทะเบียน กันอยู่นะครับ
พี่
รอนะครับต่อแถวลงทะเบียนกันนะครับ
มาหลายคนเป็นคนเดียวก็ได้นะครับ
เดี๋ยวบอกว่า คนเยอะมากๆเลย
นะครับเย็นมากเลย ดูคนสิ คนเยอะมากเลย ครับ
สิ่งสำคัญเลยนะครับทุกคน หน้ากาก หมาล่าทุกคนหมาล่าหมาล่าหมาล่าเจ้านี้เรา รู้จักกันดี
เดี๋ยวกลับมาซื้อครับ
โอเคเดี๋ยวเราทักทายแม่ค้าก่อนนะ แม่ค้าครับ นี่ครับเดี๋ยวแวะมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ขอเตียวก่อน ขอเตียวก่อนครับ สั่งไว้ก่อนก่อน
เดี๋ยวก็มาสั่งเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาสั่งครับ ครับ ไป
เธอบอกว่า
เดี๋ยวเราก็ ไปเดินกันต่อ ว้า อารมณ์ก็จะเป็นแบบว่า ชาวบ้านหน่อยหน่อยแล้วก็ผสมกับ ของที่เป็นพื้นบ้านของ ที่นี่นะครับ นี่คือ จะมี พวกหัตถกรรมจากมือครับ เกือบทุกร้านนะครับมีคนละครึ่งกันหมดเลย ไก่ทอดเห็นไหมครับชิ้น5 บาทมีคนละครึ่งด้วย หอมมากเลยทุกคน เฮ้ยรู้จักไหมทุกคน นี่ข้าวหลามข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามนะครับติดตามดูข้าวหลามมันได้ที่ไหนนะครับ
ช่องบ่มโข่นะครับ ช่องเรานะครับจะทำข้าวหลามแบบพิเรนพิเรนนะครับ
<laughs>
แต่ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวค่อยไปคิดนะครับหรือว่าใครมีคอมเมนต์ดีๆครับอยากให้เราทำข้าวหลามในรูปแบบไหนครับ บอกได้นะครับ
เรา รอทีมงานเรา ทีมงานเราจะ สิไปต่อหรือพอซ้ำนี่ ทีมงานเรามาแล้ว
ว้า ไม่ได้อะไรเลยครับไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวเราเดินต่อไปครับ ได้ครับ เราได้ครับ
ได้อะไรครับ
เราได้ความแข็งแรงของขาครับ
เราได้อาหารนะครับ อาหารตา
อาหารอะไรครับ
อาหารตาครับ
อาหารตายยังไงครับ
มองอย่างเดียวไม่ได้กินนะครับ
อ๋อ อาหารตานะครับทุกคน คือเอาง่ายๆนะครับมาดูสาวนะครับทุกคน
ได้นะ
<laughs> ก็
วันนี้มากับใครครับ
อ๋อวันนี้มากับผบ.ครับผบ.
ผบ.แปลว่าอะไรครับ ผีบ้าครับ
ผู้บัญชาการที่บ้านครับ <laughs> โอ้ยน้องใส่เสื้อด้วยอ่ะ MD อ่ะ น้องน่ารักมากเลย
อย่าลืมนะครับทุกคน มาเที่ยวถนนคนเดินแบบนี้ต้องป้องกันด้วย แมสกันด้วยนะครับและอย่าลืมเจลล้างมือนะครับ
จะกินอะไรดีครับ
วันนี้กินอะไรดีครับพี่นัทไข่ปลาครับ
ไข่ปาล์มครับไข่ปาล์ม นี่ครับไข่ปาล์มก็คือไข่นะครับที่เจียว4อันครับแล้วก็ ใส่ในกระทงใบตองนำมาย่างครับมันก็จะหอมกลิ่นใบตองขึ้นมาเหมือนเราทอดไข่นะครับทุกคนแต่ มันจะเป็นการ เอามาปิ้งครับเอามาย่าง นี่ครับไข่ปาล์มของเรา นี่คือวิธีการปอกข้าวหลามนะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำข้าวหลามฉบับบ่มโข่กันให้ดูใช่ไหมครับ
ครับติดตามชมได้เลยนะครับ
นี่ครับ เราติดตามชมกันนะครับ ข้าวหลามฉบับบ่มโข่
ครับ ไข่ครับ
จะได้กินแล้วเย้ข้าวหลามเราได้แล้ว
นี่ครับไข่ อันนี้ไข่ครับ
เอาไข่เอ็ม2อันนะครับ ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าปลาหมึกยัดไส้ครับ
ทำอะไรครับเมื่อกี้
มันมีเพลงครับมีเพลงเราก็ต้องเต้นนะครับ เพลงนี้นะครับเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่านะครับ
<laughs>
ที่หอมบาร์นะครับ
รู้ดี
อะไรนะปล่อยที
รู้ดี
ตายแน่ตายแน่ นะครับทุกคน ตอนนี้ เรากำลังจะเดินไป ซื้อหม่าล่ากันนะครับ ที่ร้านเดิมเมื่อกี้นะครับ มาถึงร้านหม่าล่านะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านหม่าล่ามารูนนะครับ
ครับ มาล่าร้านนี้นะครับ เจ้าประจำของเรา มีทั้งหมด 4 สาขานะครับ แล้วก็ ใครสนใจนะครับ น้ำพริกนะครับ น้ำพริกหมาล่าครับสามารถสั่งในเพจนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีฟู้ดแพนด้ากับแก๊ปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว เลือกซื้อกันนะครับ ชิมไข่ป่ามที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ วิธีชิมนะครับ ยุคโควิดนะครับ เราก็ต้อง แกะมันออกแบบนี้นะครับ นี่ครับโอ้แบบนี้ครับกำลังสวยเลยทุกคน หอมมะตองมากทุกคน ก็อร่อยนุ่มมาก นี่ครับข้าวหลาม นี่ทุกคนข้าวหลาม นี่ครับข้าวหลามบาดายนะครับ กินกับข้าวเปล่าครับ รีวิวปลาหมึกหน่อยครับ
ต้องให้เดินหรือเปล่า
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
พริกติดปากครับ ครับตอนนี้เราได้
หม่าล่า
มาล่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมกัน เจ้าประจำของเรานะครับ ของเรามีอะไรเอ่ยนี่ นี่ของเรา รสชาติเหมือนเดิมครับ
คำเดียวหมด
รสชาติมากเลย เผ็ดนะครับ ทุกคน ไส้ที่เราซื้อมา อร่อยมากเลยทุกคน แบบ กรุบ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  ครับ วันนี้ทีมงานบ่มโข่ Channel นะครับ ได้ของกินเรียบร้อยครับ ขอตัว ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไปบุกตลาดที่ไหนครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ
ครับ สุดท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ และกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ